สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูไมค์อีกแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นหน่วยที่ 17 ค่ะ บ้านแสนสุข และสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 17 ค่ะ และวันนี้เป็นวันที่ 5 ตุลา 2564 นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้หน่วยบ้านแสนสุข แล้วก็ภาษาไทยหน้าที่ 30 ค่ะ จากนั้นนักเรียนหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 2 ค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนเขียนคำตามรอยปะและระบายสีให้สวยงาม นักเรียนมองภาพในนี้นะคะ เป็นภาพในตัวบ้านของนักเรียนนั่นเอง ซึ่งในบ้านนั้นประกอบไปด้วยห้องอะไรบ้าง นักเรียนไปดูภาพแรกที่ครูไม้ชี้กันเลยค่ะ ภาพนี้คือภาพห้องน้ำ ไหนบ้านใครมีห้องน้ำบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นค่ะ เก่งมากๆเลย และทีนี้นักเรียนก็ไปดูห้องที่2กันเลยค่ะ ห้องที่2คือห้องนอน ห้องนอนต้องมีอะไรบ้างนะ เรามีไว้นอนคือเตียงหรือที่นอนของเรานั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปห้องที่3ค่ะ คือห้องครัว ห้องครัวของเรามีไว้ทำอะไรนะ มีไว้ทำอาหารถูกต้องไหมคะนักเรียน ต่อไปห้องสุดท้ายคือห้องรับประทานอาหาร บางคนอาจจะรับประทานอาหารในห้องครัว หรือบางคนก็จะมีโต๊ะไว้สำหรับทานอาหารนั่นเองนะคะ ดังภาพนี้เลย มีโต๊ะมีเก้าอี้ไว้ทานอาหารกับครอบครัวนะคะ เด็กๆ จากนั้นนักเรียนก็นำดินสอค่ะ มาเขียนตามรอยปะตรงนี้ให้เรียบร้อยเลย ห้องแรกคือห้องน้ำ ห้องที่2คือห้องนอน ห้องที่3คือห้องครัว ห้องที่4คือห้องรับประทานอาหารนะคะ จากนั้นก็ระบายสีให้สวยงามเลยค่ะเด็กๆ จากนั้นหยิบภาษาไทยขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 30 ค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำและเขียนตามรอยปะและระบายสีให้สวยงามนะคะ นักเรียนไปดูวันแรกเลย อ่านตามครูไม้นะคะ เลข1ไทย 1 อีกครั้งค่ะ เลข1ไทย 1 วันอาทิตย์ อ่านอีกครั้งค่ะ วันอาทิตย์ ต่อไป เลข2ไทย 2 วันจันทร์ เลข2ไทย 2 วันจันทร์ ต่อไปนะคะ 3 เลข3ไทย 3 วันอังคาร อีกครั้งค่ะ เลข3ไทย 3 วันอังคาร ต่อไปนะคะ เลข4ไทย 4 วันพุธ อีกครั้งค่ะ เลข4ไทย 4 วันพุธ ต่อไปค่ะ เลข5ไทย 5 วันพฤหัสบดี อีกครั้งค่ะ เลข5ไทย 5 วันพฤหัสบดี ต่อไปค่ะ เลข6ไทย 6 วันศุกร์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เลข6ไทย 6 วันศุกร์ สุดท้ายค่ะ เลข7ไทย 7 วันเสาร์ อีกครั้งนะคะ เลข7ไทย 7 วันเสาร์1สัปดาห์ของเรานะคะ 1สัปดาห์จะมีทั้งหมด7วัน ประกอบไปด้วยวัน1วันอาทิตย์ 2วันจันทร์ 3วันอังคาร 4วันพุธ 5วันพฤหัสบดี 6วันศุกร์ 7วันเสาร์นะคะ นักเรียนก็ต้องท่องกันบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้ จากนั้นนักเรียนก็นำดินสอมาเขียนตามรอยปะรูปปลาตรงนี้ให้สวยงาม แล้วก็เขียนพยัญชนะแต่ละวันลงไปที่เป็นรอยปะนะคะ และนักเรียนก็ระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหน่วยที่17ค่ะ บ้านแสนสุข สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่17นะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่6ตุลา 2564 นะคะ นักเรียนจะได้เรียนหน่วยบ้านแสนสุขหน้า3 แล้วก็คณิตศาสตร์หน้าที่29 ค่ะ จากนั้นนักเรียนก็หยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า3ค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนตัดหน้าต่างด้านล่าง แล้วพับ และนำมาติดเป็นหน้าต่างพร้อมระบายสี นักเรียนมองในภาพนี้นะคะ เป็นภาพบ้านของนักเรียนนะคะ เป็นภาพบ้านนั่นเอง ที่มีหน้าต่างอยู่หลายบานมากเลย แล้วมองมาข้างล่างตรงนี้นะคะ ที่ครูไมค์ชี้ นักเรียนเห็นหน้าต่างทั้งหมดกี่บาน มานับกันค่ะที่ครูไมค์ชี้นะ นับพร้อมกัน 1 2 3 เริ่มค่ะ 1 บาน 2 บาน 3 บาน จากนั้นก่อนที่นักเรียนจะตัด เดี๋ยวครูไมค์จะให้นักเรียนระบายสีตรงนี้นะ นักเรียนดูที่ครูไมค์ชี้นะคะ ระบายสีตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้นะคะ เมื่อระบายสีเสร็จ ครูไมค์จะให้นักเรียนตัดตามรอยปะตรงนี้นะคะ ทั้งหมด 3 รูป และนักเรียนก็ต้องมีกาวด้วยนะคะ เอามาติดตรงนี้ แล้วก็เอาภาพไปติด แล้วก็จะพับเป็นหน้าต่างได้ แต่เดี๋ยวนักเรียนอาจจะงง เดี๋ยวครูไมค์มีคลิปวิดีโอสอนเรื่องนี้แทรกเอาไว้ให้นักเรียนดู ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูคลิปครูไมค์ทำเลยค่ะ ปิ๊ง
นักเรียนหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็นักเรียนหยิบสีมาระบายที่หน้าต่างตรงนี้ให้สวยงาม ให้เต็มกรอบเลยนะคะ นักเรียนระบายสวยๆนะลูกนะ สมมตินักเรียนระบายแบบนี้ หมดแล้วปุ๊บ ระบายสีใส่ไปตรงนี้ นักเรียนก็นำกรรไกรค่ะ มาตัดตามรอยปะตรงนี้ หน้าต่างตรงนี้ 3 อันเลย มาตัดเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราตัดเสร็จแล้ว เราก็จะได้หน้าต่างที่เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ และทีนี้นักเรียนมาดูตรงนี้นะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ นักเรียนมาดูตรงนี้ นักเรียนก็เอากาวมาติดด้านหลัง เอากาวมาติดด้านหลัง แปะลงไป แล้วเห็นหน้าต่างตรงนี้ไหม เนี่ย ให้นักเรียนระบายสีลงไปตรงนี้ด้วยค่ะ ด้านหลังอย่างนี้นะ ของหน้าต่างทุกอันเลย แค่นี้เองก็เป็นหน้าต่างอันสวยงามของนักเรียนแล้วนะคะ
ต่อไปนะคะ นักเรียนหยิบคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดไปที่หน้าที่ 29 นะคะ ให้นักเรียนวงกลมภาพที่มีน้ำหนักมากที่สุด เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนวงกลมภาพที่มีความยาวใช่ไหมคะ แต่วันนี้นักเรียนจะได้วงกลมภาพที่มีน้ำหนักมากที่สุด นักเรียนคิดว่าภาพไหนในข้อนั้นเป็นที่มีหนักมากที่สุด นักเรียนมาช่วยครูไมค์ทำนะคะ นักเรียนหยิบดินสอขึ้นมาเลยนะ เตรียมตัว ข้อ 1 สีเทียน ไม้บรรทัด แล้วก็สมุดหนังสือนะคะ นักเรียนคิดว่าในภาพนี้อันไหนหนักที่สุดคะ สมุดหนังสือใช่ไหมคะ นักเรียนก็วงกลมเลย ปุ๊ดนะ ข้อ 2 ระหว่างตะเกียบกับช้อนที่เป็นอะไรเอ่ย เหล็กใช่ไหมคะ แล้วก็ช้อนพลาสติก นักเรียนคิดว่าช้อนภาพในภาพเนี้ย อันไหนที่มีน้ำหนักมากที่สุดคะ โอ้ ช้อนอันนี้ถูกต้องไหมคะ นักเรียนก็วงเลย ต่อไปข้อ 3 มีภาพรองเท้า เสื้อ แล้วก็หมวก นักเรียนคิดว่าภาพไหนหนักกว่ากัน
สำหรับวันนี้ครูไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
รองเท้าเก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน เพราะว่าเสื้อเบามากเลยเนาะ ต่อไปข้อ 4 ระหว่างแก้วน้ำ กระเป๋า แล้วก็กระติกน้ำ นักเรียนคิดว่าแบบไหนที่หนักที่สุด แต่ครูไม้ขอบอกนะว่ากระติกน้ำในนี้ยังไม่มีน้ำอยู่นะคะนักเรียน เป็นกระติกเปล่าๆ และแก้วก็ไม่มีน้ำ มีแก้ว มีกระเป๋า มีกระติกน้ำ อันไหนหนักกว่ากันคะ ก็ต้องเป็นกระเป๋าอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราใส่น้ำลงไป แน่นอนน้ำต้องหนักกว่านะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เป็นหน่วยที่ 17 ค่ะ บ้านแสนสุข สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 17 และวันนี้เป็นวันที่ 8 ตุลาคม 2564 นักเรียนจะได้เรียนหน่วยบ้านแสนสุขหน้า 5 แล้วก็ภาษาอังกฤษหน้า 18 นะคะ ให้นักเรียนหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดหน้านี้นะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะ และระบายสีให้สวยงาม ในภาพนี้เป็นภาพบ้านนะคะ นักเรียนนำดินสอมาเขียนตามรอยปะตรงนี้ คำว่าบ้านให้สวยงามห้ามออกนอกเส้น แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ก่อนจะเขียนมาสะกดบ้านพร้อมครูไมค์กันก่อนค่ะ บออานอบาน บานไม้โทบ้าน นักเรียนสะกดค่ะ อีกครั้งค่ะ บออานอบาน บานไม้โทบ้าน นักเรียนเขียนได้สวยงามนะคะ จากนั้นก็เปิดภาษาอังกฤษค่ะ หยิบเล่มนี้ขึ้นมา เปิดไปที่หน้า 18 เลยนะคะ ครูไมค์จะสอนนักเรียนให้แต่คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนดูภาพ ฝึกอ่านออกเสียง และขีดเครื่องหมายถูกต้องทับคำศัพท์ที่มีความหมายตรงกับภาพ ครูไมค์จะสอนนักเรียนแล้วนะคะ ภาพแรกคืออะไรคะ แกะ แกะภาษาอังกฤษคือ sheep แกะ ใช่ไหมคะ คือนักเรียนหานะ S H E E P sheep แกะ อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ นักเรียนก็ขีดถูกเลยค่ะ ภาพที่2คือตัวอะไรคะ กวาง กวางภาษาอังกฤษคือ deer deer กวาง สะกดหาให้เจอนะ D E E R deer กวาง เก่งมากๆค่ะ ตรงนี้นั่นเอง ต่อไป ภาพนี้คืออะไรคะ ชีส ชีส ภาษาอังกฤษก็คือชีสนั่นเองนะคะ สะกดดังนี้หาให้เจอนะ สองตัวนี้อันไหนเอ่ยที่ครูใหม่จะท่องให้ฟัง C H E E S E cheese อันไหนคะ อันนี้ถูกต้องค่ะ ต่อไป อันนี้หมายเลขอะไรคะ เลข 3 ภาษาอังกฤษสะกดยังไงไปดูกัน T H R E E three 3 อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ เก่งค่ะ ต่อไปสุดท้ายผึ้ง หาเจอไหมผึ้ง ภาษาอังกฤษคือ bee หาให้เจอนะคะ B E E bee ผึ้ง อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ นักเรียนก็ติ๊กถูกลงไปเลยค่ะ นักเรียนฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ ท่องตามครูใหม่ด้วยนะคะ นักเรียน
สำหรับวันนี้ครูไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย